อืม ซื้อหนังใหม่มา จัดซะหน่อยดีกว่า เอ๊ะ ใครทักมาเนี่ย เชิญครับ อ้าวคุณดอย ทำไมเลิกเรียนช้าจัง
เนี่ยเราไม่ได้เลิกเรียนช้า แต่ไอ้น่ะสิเลิกเรียนเร็ว
เราอ่ะไม่ได้เลิกเรียนเร็วซะหน่อย แต่เราอ่ะไม่ได้ไปเรียน
เฮ้ย ไอ้ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ ก็เนี่ยเพิ่งซื้อหนังมาใหม่ แล้วแฟนก็ขอให้ก๊อปหนังให้ ก็เลยว่าจะก๊อปหนังอ่ะ
เนี่ย รู้ไหมมันผิดกฎหมาย
ว่ามันจะผิดอะไรกันนักกันหนา คนเขาก็ทำกันทั่วบ้านทั่วเมือง ดารานักแสดงก็ไม่เห็นจะจนเลย
เออมันก็จริง แต่มันผิดพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาตราที่ ยี่สิบแปด อนุหนึ่ง ทำซ้ำหรือดัดแปลง เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ มีโทษปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือถ้าทำจำหน่ายหรือค้าขาย จะมีโทษจำคุก หก เดือนถึง สี่ ปี ปรับ หนึ่งแสน ถึง แปดแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ทำแล้ว ปิดปิดปิด ปิดให้หมดเลย
ผมเชื่อว่าคนไทยเก่งและมีความสามารถครับ แต่ต้องใช้ความสามารถในทางที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่ลอกเลียนแบบหรือขโมยผลงานความคิดสร้างสรรค์ของผู้อื่น หากเรายังไม่เคารพกัน และยังไม่สนับสนุนผลงานที่ถูกกฎหมาย ใครเขาจะมาซื้อผลงานของคนไทย ก็เป็นข้ออ้างให้ต่างชาติ จะมากดขี่ข่มเหงเอารัดเอาเปรียบประเทศไทย อีกต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดหรอกครับ